วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของศีลที่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว คำนี้ ทุกคนก็คงจะตั้งข้อสงสัย อาว่าทุกทีไป ทำกิจกรรม หรือจะต้องยุ่งเกี่ยวกับการทำกิจกรรมกับพระพุทธศาสนากับวัดเนี่ย ก็เห็นจะต้องสมาทานศีลแทบทุกเรื่องไป ทำไมจึงบอกว่าศีลเป็นของที่มีอยู่แล้ว และมันมีอยู่อย่างไร ก็ศีลมันเป็นความปกติ ความจริงแล้วเนี่ยความเป็นปกติของมนุษย์ทุกคนมันมีอยู่ก่อน แต่ว่าคนเข้าใจผิด คิดว่าศีลยังไม่มีมันต้องไปรักษา มันต้องไปสมาทานมันต้องไปขอเอาไม่ต้องขอ แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่รู้ว่าแต่ละข้อมันมีอะไรเนี่ยอันนี้เป็นการศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจ คือการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องของศีลเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าทำไมต้องรักษา รักษาแล้วมันจะเกิดผลดีอย่างไรก็คือให้ทำความเข้าใจเข้าไป คือรักษาแล้วเมื่อเกิดผลดีทางกายทางวาจา คือไอ้ตัวพฤติกรรมของการรักษาเนี่ยมันออกมาจากความรู้สึกทางใจก่อนว่าเราตั้งใจเราสมาทานเราคิดจะรักษามันก็มาทางใจก่อนแล้วมันก็ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมทางกายทางวาจา พฤติกรรมทางกายทางวาจาที่ดีมันก็คือไม่เบียดเบียนกันเอาดีไหมล่ะดีความจริงนะไม่ต้องไปสมาทาน เพราะเนื่องจากว่าศีลเนี่ยมันเป็นของที่มีอยู่ก่อน เอาง่ายๆเลยนะคนทุกคนเนี่ยไม่อยากเบียดเบียนกัน โดยธรรมชาติ ไอ้คนไปผิดปกตินั่นแหละ ที่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะผิดปกติไงผิดปกติก็คือไม่มีศีล แต่โดยปกติเนี่ยคนมันจะไม่มีศีลตลอด24ชั่วโมงมันก็ไม่ได้หรอกใครมันจะมีความผิดปกติ24ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้มันจะมีความรู้สึกที่จะฆ่าคนอื่นอยากจะฆ่าคนอื่นเนี่ยตลอด24ชั่วโมงไม่ได้หรอกมันต้องมีช่องว่าง ช่องว่างของความไม่รู้สึกว่าอยากจะฆ่าผู้อื่นอยากจะเบียดเบียนผู้อื่นมันมี เนี่ยคือช่องว่างช่องว่างแบบนี้เป็นช่องว่างที่เรียกว่าปกติและช่องว่างแบบนี้เป็นช่องว่างของคำว่าศีลเรียกว่าศีลเรียกว่าปกติ ทีนี้เนี่ยนะ เมื่อเราเกิดมาใหม่ๆ ทุกคน จะรู้สึกถึงความรักสุขไม่ต้องการความทุกข์และไม่ต้องการที่จะให้ใครมาเบียดเบียนตน รวมถึง มีความคิดในทางรู้สึกว่าคนอื่นก็เป็นแบบนี้อันนี้เลยมันคือความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของศีลไงเนี่ยมันคือมันมีอยู่ก่อนแล้วการสมาทานจึงมาตามหลัง สมาทานเพื่อให้เกิดสัจจะความรู้ความเข้าใจ สมาทานเพื่อให้รู้ว่ามันมีกี่ข้อมีเท่าไหร่ เมื่อท่านมีความรู้มีความเข้าใจว่าศีลนั้นมันมีอยู่ก่อน ท่านก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาการสมาทานนอกตัว แต่ถ้าจะมีใครพูดให้ฟังในเรื่องของหลักการและเหตุผล ท่านก็สามารถที่จะฟังได้ แต่เมื่อรู้แล้ว ก็ให้ทำความเข้าใจว่าศีลนั้นมีอยู่ก่อนแล้ว เราสามารถทำได้ทุกวัน ปฏิบัติได้ทุกวัน เพียงเท่านี้ท่านก็มีความสุขแล้วในชีวิตนี้ เพราะการมีศีลที่มีอยู่ก่อนนั่นเอง